พี่น้องจ้า ยายเออัน พาพี่น้องมาเบิ่งอันยายเอไปตลาดมื้อเช้าจ้ายายเอขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ยายเอขออันโชว์รองเท้านะจ้ะ อันรองเท้านี่ยายเอไปซื้อมามื้อเช้ายายเอไปตลาด อันตอนเช้ากับพ่อใหญ่จ้ะไปซื้ออันแนวมาเฮ็ดกับข้าวห่อข้าวให้อีหล่าไปโรงเรียนวันนี้ยายเอไปอันเห็นเขาเจ้าขายรองเท้าพี่น้องรองเท้าผู้หญิงจ้ะ รองเท้าสตรี สวยอยู่เด้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายเอเห็นเพิ่นขาย พี่น้องว่าคู่ละประมาณจักบาทจ้ะ หมู่พี่น้องลองทายเบิ่งดูพี่น้องคิดว่าคู่ละประมาณจักบาท คู่นี้เนาะจ้ะพี่น้องยายเอซื้อมาในราคาห้าสิบบาทจ้ะยายเอเห็นเขาเจ้าขายเนาะยายเอก็เลยอั่นเห็นว่ามันงามดีนะจ้ะราคาก็บ่แพงพร้อมจ้ะห้าสิบบาทยายเอก็เลยเอามาคู่หนึ่ง จ้ะนี่เขาเจ้าอันเย็บตรงขอบนี่ให้พร้อมแล้วเด้พี่น้องนี่จ้ะนี่มันสิเป็นอัน เป็นเส้นเอ็นอยู่นี่จ้ะนี่เขาเจ้าเย็บป้องกันบ่ให้มันนั่นมันขาดง่ายหรือว่ามันหลุยออกง่ายจ้ะเขาเจ้าก็สิติดกาวถามว่าอัน มันก็แบบว่าอันคือพวกราคาอัน แพงๆขึ้นห้างบ่มันก็บ่คือปานใดล่ะจ้ะแต่ว่าสำหรับยายเอยายเอก็ว่ามันพอใส่อยู่จ้ะ นี่ยายเอไปได้มาเมื่อเช้านี่จ้ะคู่หนึ่งสีสีออกอันครีมๆจ้ะ พ่อใหญ่ก็ว่างามยายเอก็มักสีนี่ ยายเอก็เลยเอามา ก็มีหลายสีอยู่จ้ะแต่ว่ายายเอมักสีนี่อันเอาไว้ถ้าใส่กับพวกอันชุดไหมหรือว่าเป็นพวกชุดอัน เป็นผ้าถุงเป็นหยังซี้แหมจ้ะเวลาจักหน่อยนี่ก็ว่าเข้าพรรษา หาเทื่อได้อั่นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไปวัดไปวาจ้ะพี่น้องยายเอว่ามันก็ใส่มันสิเข้ากับชุดพร้อม จ้ะเวลาเราไปงานไปการจ้ะ ไปงานไปการออกงานออกการใส่กับชุดผ้าไหมเป็นชุดกระโปรงอันเป็นชุดผ้าถุงผ้าไทยจั่งซี้จ้ะก็งามยายเอก็เลยซื้อมาจากคู่หนึ่ง พอใส่พอซื้ออยู่เดะเนาะจ้ะพี่น้องคู่ละห้าสิบบาท